ลุงมนัสตามรอยหนังไทยจากฟิล์มภาพยนตร์ วันนี้เสนอตอน รถไฟในหนังไทย ปี 2493 ถึง 2510 สวัสดีครับทุกท่าน คลิปชุดนี้จะเป็นการรวม รถไฟหรือว่าหัวรถไฟ ที่ปรากฏอยู่ในฟิล์มภาพยนตร์หนังไทย ที่คิดว่าเก่าที่สุดนะครับ ไล่มาเรื่อยๆเริ่มจากปี 2493 เริ่มที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็นี่ 2494 นะครับ นั่งรถไฟจากกรุงเทพเพื่อที่จะไปทางสายใต้นะครับ แต่ว่าพระเอกของเรานั่งคุยกันเพลินนะครับ ก็ไปลงผิดสถานีนะครับ ก็ไปลงที่สถานีกาปู คุณสุรสิทธิ์สัตยวงศ์นะครับพระเอกของเรื่องนะครับ นี่คือเรื่องโตนงาช้างนะครับ นี่ครับสถานีกาปู คุณสุรสิทธิ์ก็เดินมาที่นี่นะครับ เพื่อที่จะหาทางย้อนกลับไปอีก2สถานีนะครับ หนังเรื่องนี้เรามีฟิล์มเต็มเรื่องนะครับ ผมก็ทำบทพากย์เสร็จแล้วนะครับ ก็คิดว่าจะพากย์ฉายลงใน YouTube นี่แหละครับ แต่ยังหาเวลายังไม่ได้นะครับ อีกสถานีหนึ่งก็คือสถานียะลานะครับ อยู่ในเรื่องเดียวกันนี่แหละครับ 2494 เห็นไหมครับ สถานียะลา คนที่จะลงรถไฟก็คือคนที่แสดงเป็นพ่อของคุณสุรสิทธิ์สัตยวงศ์คนนี้แหละครับ ใส่หมวกสีขาว นี่เป็นภาพรถไฟเมื่อ ปัจจุบันที่สุดนะครับในปี 2494 นะครับ ยังมีหนังไทยอีกหลายเรื่องนะครับ ที่เวลาฉายแล้วก็เป็นหนังย้อนยุคนะครับ ก็ต้องใช้หัวรถจักรเก่าๆนะครับ มาแสดง 2498 ครับ เรื่องนี้ชั่วฟ้าดินสลายนะครับ เป็น หัวรถไฟเล็กๆนะครับ ใช้ลากซุง เขาบอกว่าเป็นของ บริษัททำซอสนะครับศรีมหาราชาที่ชลบุรีนะครับ เห็นไหมครับรถไฟ คันเล็กๆนะครับ มีเขียนไว้ว่าเบอร์ 8 พระเอกคุณชนะศรีอุบลก็จะลงจากรถไฟคันนี้แหละครับ มาที่ ในเรื่องจะเป็นปางไม้นะครับ แล้วก็กระโดดไปที่ปี 2502 นะครับ เรื่องนี้อาจจะใช้หัวรถจักรหลายหัวนะครับ ถ่ายตัดแปะนะครับ ท่านลองย้อนกลับไปดูนะครับ เลขหัวรถจักร2คันนี้ก็จะไม่ตรงกันแล้วนะครับ แล้วตอนวิ่งตรงนี้อีกก็จะน่าจะไม่ตรงกันอีกแล้วครับ นี่คือเรื่องแผ่นดินของใคร ปี 2502 นะครับถ่ายทำปี 2501 แล้วก็มาถึงเรื่องเรือนแพนะครับ ปี 2504 รถไฟ วิ่งมาจอดที่สถานีตามเป้าหมายนี่คือสถานีลพบุรีนะครับ รถกรุงเทพเชียงใหม่ เห็นไหมครับ ป้ายลพบุรี พระเอกคือคุณชัยยานี่คุณมาเรียจางนะครับ ชยานี้จะมาต่อรถไฟเผอิญเห็นนางเอกนะครับนั่งรถไฟจากลพบุรี เห็นไหมครับตะโกนเรียกหัวรถจักรก็เสียงดังแรงนะครับ รถไฟจะขึ้นเชียงใหม่ครับ ชยาก็เลยต้องนั่งรถไฟจากลพบุรีตามไปที่เชียงใหม่ จะเห็นอีกฉากหนึ่งนะครับที่มีรถไฟก็คือรถไฟที่ออกจาก ถ้ำนะครับเห็นไหมครับอยู่ในช่วงสงกรานต์นะมีสาดน้ำใส่รถไฟด้วยนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาที่สถานีบางซื่อนะครับ ปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะครับบางซื่อเป็นศูนย์รถไฟใหญ่นะครับนั่งคุยกันรถไฟวิ่งอยู่ด้านหลังนะครับ คุณจินฟงครับนั่งคุยกับสอาสนจินดา สองคนนี้แสดงเป็นพระเอกนะครับระดับพระเอกสามพระเอกครับ และนี่ก็คือรถไฟที่วิ่งจากหัวลำโพงเพื่อที่จะมาจอดที่สถานีบางซื่อนะครับเพื่อ รับคุณจินฟงลงภาคใต้นะครับ เดี๋ยวจะเห็นมุมกว้างของสถานีรถไฟบางซื่อ เมื่อปี 2504 นะครับ นั่งรถชั้น 2 นะครับ เห็นไหมครับเห็นโรงปูนด้วยเมื่อสักครู่ ไปแล้วครับ จับไม้จับมือล่ำลากันนะครับ เพื่อน3คนอยู่ในเรือนแพเดียวกันนะครับต้องย้ายแยกจากกันนะครับ นี่ครับ มุมกว้างของสถานีบางซื่อ แล้วก็มาปี 2505 ครับมีนิดเดียวครับมิตรชัยบัญชาต่อยกับคนร้ายครับรถไฟก็วิ่งมานะครับใช้ตัดแปะนะครับ จริงๆเรามีฟิล์มชัดกว่านี้แต่ว่าเห็นหัวรถไฟก็ไม่มากกว่านี้นะครับก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับแป๊บเดียวหมดแล้วนะครับ แล้วก็มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับใช้รถไฟวิ่งเป็นฉากไตเติ้ลของเรื่องฆ่ายัดกล่องนะครับปี 2508 นะครับ ก็ไม่รู้วิ่งจากไหนไปไหนแล้วนะครับดูสภาพรถแล้วเหมือนถ่ายทำในกรุงเทพนะครับเพราะว่ารถราวิ่ง แปลกๆนะครับมันเหมือนรถในกรุงเทพนะครับแต่ว่าที่ระบุไว้ในไตเติ้ลนี่มีขอบคุณสถานีรถไฟที่เพชรบุรีด้วยนะครับ ตรงนี้แหละครับอาจจะเป็นเพชรบุรีก็ได้นะครับเพราะว่ามีขอบคุณรถไฟเพชรบุรี เรื่องนี้คุณคำรณ เล่นด้วยนะครับแล้วก็ลงรถตรงนี้แหละครับ208 อีกเช่นกันครับรถไฟวิ่งอยู่ด้านหลังครับโซซัสโซเซมาจะโดนรถไฟชนสมบัติก็เข้าไปอุ้มนะครับ มาถึง209ครับ รถไฟที่ชุมทางหาดใหญ่นะครับสงขลา เรื่องนี้เสียดายนะครับ เราทำภาพไว้2ครั้งแต่ไม่ชัดนะครับ สถานีสงขลาครับ เรื่องนี้ใช้หัวรถนี่ผมว่าอาจจะ ถ่ายกันหลายครั้งนะครับหัวรถจะเปลี่ยน คุณทักษิณจำผลนะครับ ครั้งแรกเราทำไฟล์ภาพเป็นวิดีโอธรรมดานะครับครั้งที่2ครั้งนี้เป็นไฟล์ภาพ AVI นะครับใช้อีกเครื่องหนึ่งนะครับแต่ว่า สีก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ตอนที่เราไปทำเป็นไฟล์ HD นั้นก็เกิดการผิดพลาดนิดหนึ่งนะครับภาพออกมาเสียหาย ครั้งสุดท้ายเราจะไปขอหลวงพี่ <laughs> หลวงพ่อที่วัดเขาทำอีกนะครับปรากฏว่า ฟิล์มหายไปจากวัดแล้วครับเรื่องนี้ครับชุมทางหาดใหญ่ก็เลย ได้ภาพรถไฟที่ไม่ชัดสักทีนะครับผมอยากได้ภาพที่ชัดกว่านี้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นอุปกรณ์ของเรายังไม่พร้อมจริงๆนะครับแต่ว่า หลวงพ่อท่านก็ไม่ให้ฟิล์มเรานะครับเอาฟิล์มเก็บไว้ที่วัดปรากฏว่าต่อมาไม่ทราบว่าใครลักออกจากวัดไปแล้วนะครับหายเรา ไปช่วยหลวงพ่อค้นหา เรียกว่าทั้งศาลาการเปรียญนะครับปรากฏว่าไม่เจอฟิล์มเรื่องนี้อีกแล้วละครับ ก็คงจะต้องดูภาพในลักษณะที่ เห็นแบบนี้แหละครับ นครลำปางครับ นี่จากเรื่องกล้าวฟ้า ถ่ายรถไฟวิ่งเข้าสถานีครับ ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่เราจะนำเสนอในชุดต่อไปซึ่งอาจารย์พุทธพรบอกว่าบางเรื่องที่เราเห็นเป็นรถไฟวิ่งเข้าสถานี บางเรื่องเห็นเป็นชื่อสถานีนั้นก็ไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีถ่ายกันแถวสระบุรีแต่เอาป้ายชื่อไปปิดไว้นะครับบางทีถ่ายที่รถไฟบางกอกน้อยแต่ปักป้ายว่าเป็นเชียงใหม่ก็มีนะครับก็เป็นเรื่อง เทคนิคการถ่ายทำสมัยก่อนนะครับแต่เรื่องนี้เห็นรถม้าวิ่งขนาดนี้ก็คงจะไปลำปางจริงๆนั่นแหละครับ ยังอยู่ในปี209นะครับนี่หัวลำโพงเมื่อปี209แล้วก็นี่ที่แถวๆบางซื่อนะครับอันนี้เรื่องเสน่ห์บางกอกนะครับมีรถไฟอยู่ขนาดนี้แต่ว่า รถไฟหัวโดนลากไปนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ สถานีรถไฟหัวลำโพงเมื่อปี2510นะครับรถแท็กซี่วิ่งเข้ามาจอด2510กับปัจจุบันนี่ดูแล้ว คล้ายกันมากนะครับเก้าอี้นั่งก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดินไปขึ้นรถไฟนะครับ อีกหน่อยหัวลำโพงก็จะไม่ขึ้นรถไฟแล้วนะครับต้องไปบางซื่อแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ในหัวลำโพงเมื่อ50 ปีที่แล้ว <laughs> ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นรถไฟไปแล้วนะครับรถไฟออกจากหัวลำโพงคุณสุวินนะครับเดินมา คุณรุตอณพวิ่งตามนะครับเกาะรถไฟ รู้ว่าถ่ายหนังนะครับคนยืนมุงเห็นไหมครับ คนยืนดูเขาถ่ายหนังนี่เรื่องทรชนคนสวย เกาะรถไฟแล้วรถไฟก็ออกเอากล้องมารับตรงนี้นะครับแล้วก็จะไปลงที่ สถานีบางซื่อนะครับเห็นไหมครับบางซื่อปี210แล้วก็เห็นป้าย ชุมทางทุ่งสงนะครับ รถไฟวิ่งออกมา เสียดายนะครับ หาภาพสถานีรถไฟชุมทางเขาชุมทองยังไม่เคยได้เลยนะครับอันนี้ได้ทุ่งสงนะครับ แล้วก็ออกมานอกตัวอาคารนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบทในเรื่องนะครับถูกวางยานะครับ เอาขึ้นรถ วันนี้เราดูแต่หัวรถไฟเป็นหลักนะครับข้างหลังมีหัวรถไฟวิ่งเข้ามา นางเอกครับมิสจินหลูนะครับ พระเอกก็มิตรชัยบัญชานะครับ น่าจะเป็นทุ่งสงจริงๆไหมครับอย่างนี้ออกมาจาก รถไฟแล้วตรงนี้อีกนะครับ เหมือนหัวรถไฟสองหัววิ่งนะครับ ชุดนี้ก็จะหมดเพียงเท่านี้แหละครับรถไฟในหนังไทยปี 2493 ถึง 2510 นะครับ เดี๋ยวก็คงจะมีอีก หลายชุดตามมานะครับกำลังรวบรวมแล้วก็เรียบเรียงอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมชมอดีตจากฟิล์มภาพยนตร์ แล้วพบกันใหม่ในชุดต่อไปครับ